สวัสดีครับแล้วเข้าสู่ อี พี ที่ สามสิบหก ครับ อี พี นี้มีความสำคัญเพราะ อี พี นี้ชื่อหัวข้อคือวิธีการทำให้ตัวเองไม่รีบเพื่อให้จักรวาลรีบแทนครับคนรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่อยากได้เงินเร็วอยากได้ทรัพย์เร็วแต่ยิ่งอยากได้เร็วมันยิ่งได้ช้าครับแต่บางคนบอกว่ายังแก้ทำได้ช้ามันก็ยิ่งได้ช้าเข้าไปอีกดังนั้นทำไงให้ไม่รีบ แต่จักรวาลรีบแทนครับ รู้สึกมันเขาเรียกกัน paradoxical ไหมมันดูแบบมันดูมันสับสนมันดูมันงงอ่ะมันไม่งงครับหลังจากที่คุณฟัง อี พี นี้จบคุณจะไม่งงแล้ว คุณจะเหมือนกดปุ่มสั่งได้เลยอะว่าให้จักรวาลเอาเงินมาให้คุณไวๆครับ ถ้าพร้อมแล้วพบกับ อี พี ที่ สามสิบหก ของใจดูดทรัพย์ได้เลยครับ คลื่นที่รีบคือสนามพลังที่ ขัดจังหวะคลื่นทรัพย์ครับ พลังที่รีบเนี่ยเป็นคลื่นสะท้อนสะท้อนว่าอะไรรีบแปลว่าอะไรกลัวไม่ได้ไงรีบก็คือกลัวไม่ได้ เมื่อคุณเร่งพลังงานจะสะดุดครับทำให้สนามพลังดูดทรัพย์เนี่ยเกิดการต้านโดยไม่รู้ตัวการไม่รีบ นะฮะการรีบไม่ได้แปลว่าคุณกระตือรือร้นนะแต่รีบก็คือ คุณพยายามบีบพลังให้มันเร็วกว่าจังหวะของจักรวาลที่คุณเป็น ดังนั้นคลื่นจะยิ่งขาดตอนและสนามแทนที่จะดูดมันจะกลายเป็นสนามผลักครับแทนที่จะเร็วมันจึงกลายเป็นสนามที่ช้าครับ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกรีบ ตอนกำลังสมมติกำลังจะโพสต้องรีบโพสต้องรีบทักหาลูกค้าต้องรีบปิดดีล หยุดแป๊บหนึ่งสามวินาทีถามว่าตอนนี้ฉันอยู่ในคลื่นมั่นใจ หรือฉันอยู่ในคลื่นรีบกันแน่ถามตัวเอง ถ้ารีบถอนหายใจ สักรอบหนึ่ง ฉันจะให้พลังงานทำหน้าที่แทนฉันเองครับ จำไว้นะครับยิ่งรีบยิ่งขัดยิ่งรีบยิ่งขัดคลื่นเนี่ยมันมั่งคั่งแต่มันไม่ต้องเร่ง เพราะมันแน่น ใจที่ไม่รีบคือสนามพลังจะรีบแทนครับคนที่ไม่รีบคือคนที่มั่นใจว่าได้แน่นอนไม่ต้องรีบถ้าคุณรีบแปลว่าอะไรต้องรีบไปจองบัตรนะต้องรีบไปทำแปลว่าอะไรแปลว่าคุณยังไม่มั่นใจ ว่ามันจะคุณจะได้หรือเปล่าแต่คนได้แน่ๆไม่รีบครับ การไม่รีบไม่ได้แปลว่าเฉยนะอันนี้คือ keyword นะครับ แต่คือการแสดงออกที่บอกว่า ฉันพอใจฉันไม่ต้องวิ่งไล่ พอใจคืออะไรครับพอในปัจจุบัน คนที่มัก รีบ ส่วนใหญ่มาจากพลังความกลัวกลัวอะไรกลัวพลาดกลัวไม่ทันกลัวคนอื่นเอาไปก่อน ดังนั้นคนที่รู้ว่ายังไงฉันก็ได้แน่จะเดินจะช้าจะพูดจะทุกอย่างจะมาจาก สงบ บวกสง่าครับ พ่อใครหรือเปล่าชื่อสง่าพ่อใครหรือเปล่าชื่อสงบไม่ใช่นะสงบกับสง่านะครับคลื่นของเขาจะแน่นสนามพลังของเขาจะจัดการได้ครับดังนั้นฉันไม่ต้องรีบเพราะพลังงานฉันเดินทางไปอยู่แล้วครับ คนที่มั่นใจสุดไม่ต้องวิ่งแต่พลังงานจะรีบวิ่งเข้ามาแทนสนามพลังจะไม่ต้านอีกต่อไป จักรวาลจะตอบสนองความมั่นใจไม่ใช่ความเร่ง จะสอนสนองความมั่นอะไรฮะมั่นใจไม่ใช่ความอะไรฮะไม่ใช่ความเร่ง พลังงานเนี่ยจะไว ต่อเจตนาครับถ้าเจตนาคุณรีบคุณขาดคุณกลัวแน่นอนนะจักรวาลจะส่งคลื่นให้คุณรู้สึกว่ายังไงก็ต้องรอเร่งคือสัญญาณที่บอกว่าฉันยังไม่เชื่อว่าฉันได้แน่ พลังงานจักรวาลตีความว่าอ๋อถ้าคุณยังไม่ได้แน่แปลว่าอะไรก็ยังไม่ต้องจ่ายให้มันหรอกถูกไหมดังนั้น เมื่อคุณมั่นใจคลื่นจะชัดอย่าเร่งแต่ให้มั่นใจพลังงานจักรวาลจะเคลื่อนเข้ามาใกล้คุณพอดี ย้ำคำนี้เสมอครับว่าฉันวางแล้วพลังงาน กำลังรีบแทนฉันอยู่ครับ จักรวาลไม่ตอบคนที่รีบนะฮะแต่จะเคลื่อนที่ไวมากเมื่อคุณหยุดและยืนอย่างมั่นใจ ลองทำหนึ่งอย่างให้ช้าลงครับ ให้ช้าลงก็สองเท่า จิตที่ชินกับความรีบ ต้องฝึกปล่อย ต้องฝึกปล่อยมันต้องสวนทางกันนะอย่างนักเรียนผมเนี่ยไปฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยนะก็จะมีตอนเอ่อเดี๋ยวช่วงปลายเดือนก็จะมีฝึกปฏิบัติธรรม นะครับบางส่วนนะฮะเขาก็จะฝึกเขาก็จะเป็นเรื่องของการฝึกปล่อยวางฝึกทำอะไรแบบไม่รีบ ฝึกทำอะไรช้าๆฝึกทำอะไรไม่รีบฝึกทำอะไรให้มันเกิดความสงบจากภายใน เพื่อสร้างคลื่นใหม่ที่มั่นใจที่นิ่งจากพฤติกรรมจริงๆการคิดช้าอย่างเดียวการที่ว่าจะช้าเดียวมันไม่พอนะฮะ มันต้องฝึกในการ movement ให้ช้าฝึกช้าเพื่อให้อะไรเพื่อให้เรารู้สึกถึงความไม่ต้องรีบแต่ช้าไม่ใช่ ในความหมายคือช้าไม่ได้หมายความว่าเฉื่อยนะช้าหมายความว่าช้าอย่างมั่นใจ คุณเคยดู สมมติว่าคุณดู หนังจีนไหม หนังจีนกำลังภายในก็ได้นะ ถ้าเป็นปรมาจารย์เดินออกมาเขาเขาจะเดินยังไง เดินแบบช้าๆใช่ไหมหรือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไหมรอปังรอเหล่าก็จะเดินช้าๆแต่ถ้าพูดลูกกระจอกยังไง ถูกไหม ถูกไหมเคยไหมดังนั้นเนี่ยพวกลูกกระจอกเดิน พวกพวกนี้ใจไม่สงบหรอกครับแต่ถ้าเกิดปรมาจารย์เดินมาเคยไหมปรมาจารย์หนังจีนจะมีหนวดเพิ่มมา ปรมาจารย์มาผู้เฒ่าเต่ามาอะไรเขาจะเดินแบบช้าๆเท่าเดิน ถูกไหมเจ้าสำนักเดินมา ช้าๆเพราะเขามั่นใจว่าเขาเจ๋งจริงแต่พวกลูกกระจอกพวกนี้ช้าหมดนะครับ ลองดูลองฝึกทำช้าดูคุณอาจจะไม่คุ้นนะแต่การฝึกทำช้าดูนะครับนั่นเลยผมที่ไปฝึกเนี่ยเขาฝึกให้ช้าช้านะ ข้าวข้าวหนึ่งชามเขากินประมาณชั่วโมงนะฮะ กินอย่างมีสติ นะยกหนอมาหนอตักหนอใส่หนออมหนอเป็นชั่วโมงอยู่ในคลื่นที่ไม่ต้องรีบ พลังงานทำหน้าที่แทนความมั่งคั่งชอบความมั่นใจครับฝึกให้ช้าพลังงานการฝึกช้าคือฝึกพลังงานให้หยุด ให้มันหยุดวิ่ง พลังจะนิ่งและคลื่นจะเรียกสิ่งดีๆเข้ามาโดยไม่ต้องพยายามหยุดวิ่งนี่หมายความว่าหยุดดิ้นนะ พูดช้าเดินช้าหายใจลึก คือที่แม่นยำที่สุดคือ จังหวะที่ ช้ากว่าเดิมนิดนึง ในช่วงที่ใจมันเริ่มนิ่งคลื่นจะเริ่มวิ่ง คนที่ไม่มั่นใจเนี่ยจะพูดเร็วเดินเร็วตื่นเต้น คุณเคยเจอไหมพูดตื่นเต้นตลอดเวลาพวกนี้จิตไม่นั่นแหละครับพวกนี้เป็นพวกแพนิค แต่ฝึกช้าอย่างมั่นใจโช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  การฝึกลองหาฝึกวันละอย่างดูแล้วก็ลองทำให้มันยาวกว่าเดิมนิดนึง เดินช้ากว่าเดิมสักครึ่งก้าวพูดเว้นจังหวะมากกว่าเดิมนิดนึงมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณได้คุมจังหวะของตัวเอง คือ inside out กับ outside in เหมือนกันนะฮะบางคน inside out คือคือข้างในสู่ข้างนอกข้างในเป็นข้างนอกตามแต่นี่คือ outside in ข้างนอกเป็นข้างในตาม ช้านะครับช้าลงนิดนึง นะครับ ความเร็วภายนอกไม่สำคัญเท่าการนิ่งภายในครับ คุณอาจจะต้องทำงานเร็วพูดเร็วหรือมีตารางแน่นนะแต่ถ้าภายในคุณนิ่งพอได้ สำคัญคือต้องนิ่งภายใน หลายคนคิดว่าถ้าอย่างนั้นต้องต้องช้าทั้งภายนอกหรือเปล่าคือถ้า ถ้าบางจังหวะจะเร็วก็เร็วได้ภายนอกเร็วแต่ภายในนิ่งเข้าใจไหม ภายนอกเร็วแต่ภายใจแต่ภายในนิ่งนะครับ ทำงานในจังหวะเร็วหรือในสถานการณ์ต้องตัดสินใจเลยให้พูดว่าแม้ภายนอกจะเร็วแต่ภายในฉันนิ่ง มั่นใจและเบาครับนี่คือการคุมความเสถียรในใจนะ ความนิ่งในใจคือพลังแม่เหล็กครับ คลื่นที่รีบจะสะท้อนความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆตลอด รีบในสนามพลังมันมันสั่นอยู่แล้วมัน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 ไม่มั่นคงอ่ะนึกออกไหม มันไม่มั่นคงอ่ะสนามพลังจะสร้างจังหวะหลุดออกมาตลอด จะเกิดในรูปแบบของ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่บางคนนิ่งเพราะอะไรบางคนนิ่งเพราะว่า นิ่งเพราะคุณกลัวนี่ก็ไม่ใช่นะกลัวนะหรือนิ่งหรือช้าเพราะว่า perfectionist ก็ไม่ใช่นะ ไม่กล้า take action perfect อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่นี่คือสุดกูไปเหมือนกัน นะครับ ความผิดพลาดเช่นลืมของทำของตกตอบผิดอะไรพวกนี้นี่คือ เร็ว จน หลุดรีบจนหลุดเร็วจนหลุดนะครับทุกครั้งที่คุณเจอสถานการณ์หลุดเนี่ยให้หยุดแล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดนะแต่มันคือสัญญาณว่าฉันต้องกลับมานิ่งกว่าเดิมในสถานการณ์แบบนั้นนะครับ คลื่นที่นิ่งคือคลื่นที่ความแม่นคลื่นที่รีบคือคลื่นที่ความพลาดเลือกความนิ่งและสนามจะจัดเรียงใหม่ให้คุณ วิธีอยู่ในความนิ่งแม้ภายนอกมันเร่งทำอย่างไร คุณอยู่ในคลื่นที่นิ่งได้โดยไม่ต้องทำสิ่ง โดยแม้ต้องทำสิ่งที่เร่งก็ตาม ภายนอกคุณต้องแยกการกระทำภายนอกจากพลังภายใน นิ่งอาจจะไม่เท่ากับช้านิ่งนี่คือนิ่งด้วยความมั่นใจ ใจที่ไม่กลัวใจที่ไม่หวังผลเร็วคุณทำงานเร็วได้แต่ใจคุณอยู่ในโหมดของการปล่อยวาง พลังงานจะไม่สะดุด นะครับ ก่อนที่จะเริ่มงานต้องรู้นะฮะที่ต้องรู้ว่าไงต้องเร่งให้หายบอกว่า แม้ฉันเคลื่อนที่เร็วแต่ใจฉันยังนิ่งนะครับ จำไว้ว่าความนิ่งคุณสมบัติของคนที่ควบคุมพลัง ยิ่งงานเร่งยิ่งต้องนิ่งแล้วพลังงาน แล้วพลังจะทำงานในแบบที่เหนือกว่าจังหวะของเวลา ไม่รีบ ไม่ได้แปลว่าไม่ทำนะ พลังงานของการไม่รีบไม่ได้แปลว่าคุณหยุดลงมือทำแต่คือคุณลงมือทำในจังหวะที่นิ่งที่มั่นใจที่เบา หลายคนเข้าใจว่า ถ้าไม่รีบแปลว่าปล่อยตัวปล่อยใจไม่ใช่ ความจริงคือคนที่มีพลังงานสูงจะลงมือทำแบบนิ่งได้ไม่ได้ปล่อยตัวปล่อยใจช้าแต่เป๊ะเข้าใจไหม พัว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  ลงมือทำได้ นะครับ วางตารางงานแล้วก็บอกว่าฉันจะทำลงมือทำด้วยความนิ่งไม่ใช่ความกลัว นิ่งลงมือทำคือคลื่นหนึ่งหรือทรงพลังครับ คุณไม่ต้องหยุดทำนะแค่เปลี่ยนพลังงานลงมือทำให้แม่นยำจักรวาลจะเร่งให้คุณถ้าคุณไม่ขวางคลื่นด้วยความเร่งนะครับ คุณไม่ต้องเร่งเพราะจักรวาลจะทำหน้าที่ได้เร็วมากถ้าคุณไม่ต้านคลื่น ด้วยความรีบหรือว่าด้วยความกังวลนะมันจะเกิดขึ้นได้ไวนะครับ ฉันวางแล้ว พลังงานกำลังเร่งให้ฉันอยู่ เมื่อคุณรีบโลกจะเริ่มบีบครับแทนที่ จะนิ่งเพื่อเปิดรับนะครับการรออย่างเบาใจทำไงคือบางทีมันก็จำเป็นต้องรอแหละ การรอไม่ใช่สิ่งที่ทำให้พลังตกนะแต่การรอด้วยความเครียดต่างหากทำให้พลังงานตก แต่ถ้าคุณรอด้วยความเบาไม่ใช่ คลื่นจะเปิดอย่างเงียบและสม่ำเสมอคนส่วนใหญ่ ไม่ได้เกลียดการรอหรอกแต่เกลียดความไม่แน่นอนระหว่างรอ เอ๊ะเขาจะโทรมาหรือเปล่าเอ๊ะดีลจะได้หรือเปล่าเอ๊ะปิดลูกค้าคุณเกลียดการรอ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเกลียดการรอนั่นคือ คุณเกลียดความไม่แน่นอนนั่นคือความสั่นเห็นป่ะเพราะอะไรมันมีไม่แน่นอนไงสิ่งที่เราแน่นอนคือ certainty หรือความแน่นอนแต่คนที่วางใจรอได้คือคนที่พลังเนี่ยวิ่งอย่างมั่นใจแม้จะไม่เห็นผลลัพธ์ โดยทันที จักรวาลจะส่งสิ่งที่สอดคล้องเข้ามา เร็วขึ้นเมื่อคุณรอเป็น ขณะรอสิ่งใดก็ตามรอคำตอบรอยอดรอลูกค้าพูดในใจว่าฉันรอได้แม้ พลังของฉัน พลังงานเพราะพลังงานจะทำแทนแม้ฉันจะไม่เห็นก็ตาม ยิ้มเบาๆรู้สึกด้วยความมั่นใจ พลังดูดที่แท้จริงคือการรอแบบมั่นใจ รอได้แต่มั่นใจนะ ความนิ่งในความว่างคือสนามพลังที่จะดึงดูดทุกสิ่งครับ ช่วงนี้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่มันคือช่วงที่พลังงานรวมตัวในความเงียบถ้าคุณนิ่งในความว่างพลังงานจะดึงดูดเข้ามาโดย เข้ามาในจังหวะที่คุณไม่ได้ตั้งตัว ดังนั้นหลายคนเนี่ย ช่วงที่มันเงียบไปไม่มีลูกค้าไม่มีไอเดียไม่มีอะไรความเงียบไม่ใช่การหยุดแต่คือจังหวะของการพักพักคลื่น ถ้าคุณวางใจในความว่างคลื่นจะสะสมแรงและปล่อยออกมาพรวดเดียวเลยครับ ต้องวางใจให้เป็นในความว่างเมื่อคุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหายใจลึกๆพูดว่านี่ไม่ใช่ช่วงอยู่นะแต่นี่คือช่วงสนามพลังของการรวมพลัง จำไว้ว่าว่างไม่ใช่แปลว่าหายแต่ว่างคือพื้นที่ของสนามพลังที่ให้รวม นิ่ง ในว่างให้ได้แรงดูดจะยิ่งแรงขึ้นครับ ฝึกวางใจและทำช้าอย่างมีพลัง การทำช้าไม่ได้หมายความว่าไม่มีไฟนะแต่มันคือการกระทำที่มีคลื่นที่มั่นใจมันซึมซับอยู่ในทุกขั้นตอน คนที่กลัวจะรีบคนที่มั่นใจจะทำทุกอย่างด้วยความนิ่งไม่ว่าจะเร็วหรือช้าทำทุกอย่างด้วยความนิ่งจากภายใน นะครับลองทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจดูตั้งใจมันจะมีความนิ่ง ทำช้าบวกวางใจ คือคลื่นดูดที่แม่นยำครับ การปลดล็อก กลัวความพลาดถ้าไม่รีบ คุณรู้สึกว่าต้องรีบไม่งั้นพลาดคนที่เลือกทุกอย่างด้วยความกลัวคือคลื่นที่ผิดนะ เร็วจนกระทั่งคลื่นมันนิ่งอันนี้เอ้ยเร็วจนกระทั่งคลื่นมันไม่ทันได้นิ่ง เมื่อคุณลงมือทำด้วยพลังความรีบผลลัพธ์มันจะ มันจะสั่นมันจะไม่ work หยุดถอยฟังคลื่นฟังเสียงในใจให้ชัดก่อนครับ ถ้ารู้สึกว่าต้องรีบปิดดีลรีบกดโพสต์รีบตอบลูกค้าหายใจแล้วบอกว่าตอนนี้ฉันรีบเพราะความกลัว หรือเพราะฉันมั่นใจ ไม่รีบไม่พลาดครับ เพราะรีบมันคือกลัวไม่รีบไม่พลาดแต่กลัวคือพลาดครับกลัวมันคืออะไรก็คือรีบนั่นแหละครับ ปล่อยให้สิ่งต่างๆเข้ามาช้าๆและลองสังเกตพลังดูครับ คุณสามารถฝึกปล่อยคลื่นรอได้โดยตั้งใจให้บางอย่างมาช้าเพื่อสังเกตใจ คุณจะเห็นไหมว่าใจของคุณสั่นอยู่ไหม ถ้าคุณตั้งใจให้บางอย่างมันมันช้าลงสักหน่อยตั้งใจไม่เช็คยอดตั้งใจ รอคำตอบและคุณเห็นได้ว่าคุณนิ่งแค่ไหนนั่นคือการฝึกให้ใจมันมั่นกว่าเดิมนี่คือสภาวะของการตั้งใจรอลองไม่เช็คยอดไม่ไม่เช็คข้อความตั้งใจรอหกชั่วโมงดูครับเป็นยังไง ปล่อยให้สิ่งอย่างเข้ามาช้าฝึกใจให้เป็นการฝึกใจครับ คนที่ใจไวที่สุดคือคนที่ภายนอกช้าที่สุดครับเมื่อไหร่ก็ตามใจที่ไวนะฮะ ใจที่ไวจริงไม่ใช่ใจที่วอกแวกหรือใจที่เร่ง แต่คือใจที่ รับรู้ทันและตอบสนองจากพลังงานนิ่งครับคนที่ข้างนอกเคลื่อนไหวได้ช้ามักเป็นคนที่ข้างในรับรู้พลังงานได้แม่นครับ เพราะไม่ใช่เร่งตัดสินใจเร่งลงมือทำ ฝึกให้จังหวะการเคลื่อนไหวช้า รับรู้ในใจ ยกมือหยิบของพูดจาสังเกตดูครับว่ามันนิ่งกว่าเดิม นิ่งแบบไม่ต้องรีบ สงบอย่างสง่า คนที่เคลื่อนช้าไม่ใช่คนช้าแต่คือคนที่ไว้ใจ ใจไวพอที่จะไม่หลุดจากพลัง ใจเขามั่นคงพอ ฝึกใจให้รู้ว่ารู้ว่าได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเร่งนี่คือคีย์ นี่คือคีย์ ใจที่ว่ามั่นใจว่าได้อยู่แล้วไม่ต้องเร่งเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าพลังงานกำลังขยับ ให้ผลลัพธ์เดินเข้ามาเองครับสนามที่สั่น จิตมันจะเร่ง จิตมันจะรู้สึกกลัวแต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณรู้สึกว่ายังไงก็ได้จิตจะหยุดดิ้นสนามพลังงานจะนิ่งและทุกอย่างจะมาไวครับเปลี่ยนจากคำถามมันจะได้ไหมวะเป็น ยังไงมันมาหาฉันอยู่แล้ว คนที่มั่นใจว่าได้จะไม่เร่งครับ คลื่นพลังงานเขาจะกลายเป็นแม่เหล็ก ทุกการรีบคือการประกาศว่าฉันยังไม่มั่นใจ กลัว รู้สึกไม่แน่นอนครับ พฤติกรรมรีบคือการบอกว่าฉันกลัวมันจะไม่เกิดนะ มันคือ พลังงานไม่สนใจสิ่งที่คุณรีบเร่งครับแต่พลังงานจะฟังในสิ่งที่คุณมั่นใจ ถ้าคุณรีบแปลว่าพลังงานคุณยังไม่มั่นใจครับมันยังไม่เสถียร สังเกตช่วงที่รีบครับรีบกดรีบตอบรีบปิดดีล ให้พูดว่าการรีบของฉันคือการประกาศว่าฉันยังไม่มั่นใจใช่ไหมล่ะ ให้เปลี่ยนเป็นความนิ่งและความมั่นใจแทน ทุกการรีบคือ การประกาศพลังกลัวครับ คนที่ส่งคลื่นว่า ฉันพอให้มันเข้ามาในเวลาของมันคือจบ ทุกอย่างมีเวลาของมัน ถ้าฉันพร้อมให้มันเข้ามาในเวลาของมันคือคนที่ฉันไม่รีบ แต่อยู่ในความมั่นใจนะว่ายังไงมันมาแน่นอน เหมือนคุณจะได้บ้านอ่ะคุณไม่ต้องกำหนดว่าบ้านมันจะมาเมื่อไหร่แต่คุณมั่นใจว่ามันมาแน่นอน คลื่นที่พูดว่าฉันพร้อม แต่ไม่ใช่พร้อมแบบกดดันนะแต่พร้อมแบบ ยังไงมันก็มาปล่อยยังไงมันก็มาเมื่อวานมีคนถามผมคำหนึ่งเขาบอกว่า คำว่า เฉยเมยกับปล่อยวางต่างกันยังไง นะฮะเฉยเมยกับปล่อยวางต่างไง ต่างงี้ฮะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนสมมติคุณเป็นแบบสมมติเป็นยาจกมากๆเนี่ย พูดถึงเงินร้อยล้านรู้สึกไงมันไม่มีทางไปได้อันเนี้ยเลขเฉยเมยอย่าไปคิดถึงมันเลยไปไม่ได้หรอก นี่คือเฉยเมย แต่ถ้าปล่อยวางคือถ้าวันนี้คุณเป็นเศรษฐี สมมติหมื่นล้าน ร้อยล้านยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว ถึงแม้ไม่ได้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะได้จากอย่างอื่นดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียส ปล่อยวางเนี่ยคือปล่อยวาง มันจะมาในเวลาที่ดีที่สุดครับ พร้อมรับแบบไม่เร่งคือคลื่นเปิดทรัพย์ที่เข้ามาแบบไวที่สุดครับ ยิ่งใจนิ่งเท่าไหร่จักรวาลยิ่งตอบสนองเร็วขึ้นเท่านั้น ถ้าเป็นผมผมจะดอกจันเนี่ยสิบห้าล้านดอก ใจที่นิ่งจะส่งคลื่นที่คมชัดไปยังจักรวาลครับ และจักรวาลจะตอบสนองคลื่นนั้นทันทีโดยไม่ต้องรอครับ ไม่ใช่คลื่นเร่งแต่เป็นคลื่นที่มั่นใจแบบนิ่ง ถ้าคุณเข้าถึงจุดที่นิ่งแล้ว จักรวาลจะขยับและตอบสนองโดยไม่ต้องรอนานครับ ฉันนิ่งได้แค่สามวินาที จักรวาลตอบสนองทันทีครับ ดังนั้นจงจำไว้ว่า ยิ่งนิ่งเร็ว ยิ่งได้ผลเร็วครับ จงฝึกใจให้เข้าสู่คลื่นที่มั่นใจ ฝึกนิ่ง เขาบอกว่าในหนึ่งวันคุณควรจะมีชั่วโมงการหยุดการนิ่ง ยิ่งคุณหยุดยิ่งคุณนิ่งได้นั่นคือคุณภาพของใจ ถ้าใจใครหยุดนิ่งไม่ได้ คือคุณภาพของใจที่คุณไม่เคยถูกฝึก คุณเคยเห็นสุนัขไหม ถ้ามันเที่ยวเห่าโฮ่โฮ่โฮ่ไปนั่นคือสุนัขยังไม่ฝึกถูกป่ะ ใจเหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณคุณคุมสุนัขได้ จังหวะเห่าคือเห่า จังหวะสั่งนั่งคือนั่ง จังหวะสั่งนอนคือนอน จังหวะสั่งหมอบเคยพวกสุนัขตำรวจไหม นั่นแหละคือสุนัขถูกฝึกถูกป่ะ ดังนั้นเราเหมือนกัน ใจของเราเนี่ยมันก็เหมือนหมา ดังนั้นถ้าเกิดคุณปล่อยให้มันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็วุบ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  แปลว่าใจคุณไม่ถูกฝึก คุณต้องฝึกใจ ชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งจะมีความสำคัญมาก อยากให้ได้เร็วๆ คุณต้องทำให้มันช้าๆ อยากได้เร็วๆ คุณต้องทำใจให้มันนิ่งๆ ภายนอกอาจจะเหมือนเคลื่อนไหว แต่ภายใน คือหยุดนิ่งครับ ถ้าใครยังไม่ดู อี พี ก่อนหน้า รีบไปดู แล้วรีบไปดู สิบแปด ล้านรอบ ดูทบไปทบมา ผมคุยมาแล้วมีหลายคนมาก การดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนกระทั่งถึง อี พี เนี่ย สามห้า สามหก เนี่ย ดูย้ำๆ ยิ่งดูซ้ำ ยิ่งดูย้ำ ยิ่งรวย ยิ่งดูซ้ำ อยู่ๆเขาบอกว่าเงินเข้ามาเองไม่รู้ไหน อยู่ๆลูกค้าเข้ามาเอง เพราะใจคุณปล่อยวางทุกครั้งที่ดู จริงๆ ใจดูดทรัพย์เป็นอะไรที่แปลกมาก ไม่ใช่เป็นการดูเพื่อเพื่อความรู้อย่างเดียวนะ รอบแรกเป็นการดูเพื่อความรู้ รอบสองเป็นการดูความรู้ แต่รอบสามผมอยากให้คุณเปิด เปิดแล้ววนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อย ให้ข้อมูลให้ ไวเบรชั่น ของผม ผมใส่เข้าไปในคลิปวิดีโอเนี่ย ให้มันเข้าไปในโสตประสาทของคุณ ให้มันเข้าไปในเซเรบรัมของคุณ ให้มันเข้าไปในสมองคุณ ให้มันเข้าไปในไมล์คุณ แล้วมันจะเปลี่ยนไมล์คุณ เปลี่ยนใจคุณแบบอัตโนมัติ ถ้าใครดูยังไม่ดูก่อนหน้าก็ไปดู ถ้าใครที่ดูแล้วผมแนะนำให้ดูซ้ำดูย้ำ สิบแปด ล้านรอบดูไปแล้วคุณจะรวยขึ้นจากใจดูทรัพย์สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ